สองเท่าเพิ่น มาแต่ยามมองเลยเพิ่นกะมาเนาะ พื้นที่ยามมองแล้ว
ปลาน้อยปลาน้อย
เมื่อคืนน่ะนอนอยู่นี่แหละเพราะว่าฝนเนาะโอ้ยสังเกตว่านี่ <laughs> ล้างแบบนี้เลยเด้ <laughs> ตอนเช้าเลยโอ้ คือทั้งปลาข้อพร้อมนี่นะ บัดนี้อย่ามองน้อยอีกบัดนี้
ฮะ
มันตะแหง สบายดียามเช้าท่านผู้ชม ตอนนี้ข้อยยังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำอยู่บ้าน ยามมองตอนเช้าได้ อีพี มาอยู่กับทีมงานเก่านี่ กำลังสะนำออกจากเที่ยงหน้าอันเที่ยงหน้าเที่ยงให้ของชาวบ้านนี่ นอนอยู่นี่ได้คืนนี้ได้ ขอบใจเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นไปยามมองตอนเช้าสองเท้าเพิ่น นี่ เครื่องของ ไปบัดนี้จะได้เลาะยามมองตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้า ในเวลาก็ถือว่าสุดยอดนะตอนนี้ ไป
Pergi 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 ไม่
อืม
เอา pergi นะ
ไปไปชิดไป
เอาก็โอเค
ไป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  บรรยากาศในยามเช้าพี่น้องนี่ สุดยอดบรรยากาศ น้องซิดเป็นยังไงนอนเมื่อคืนนี่หลับอยู่เจ้า
ดีแล้ว
โอ้โถหลับคือกันเนาะ เจ้าฟันยัง
ฟันที่เราโต
ฟันฟันขี่รถบิโกอีก
พันก็ให้ที่รถตู้
โอ้เนาะเจ้าฟันเนาะ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง วิวงามในยามเช้ามีเสียงนกมีธรรมศาสตร์อากาศเย็นนะ ป้าฝั่งพุ่น
เรียนมานาเลยไหนสิ
ฝั่งพุ่นมีเสียงสัตว์แซวๆเลยนะฝั่งพุ่นนะ น่าจะมีสัตว์หลายในในภูนะ ออกจากที่นอนเก่าก็จะเป็นพังพุ่นแหละที่พักตูบเดี๋ยวก็จะได้เห็นตูบ นี่เครื่องจักร โอ้สองเท่าเพิ่น มาแต่ยามมองเลยเพิ่นกะมาเนาะ นี่แหละนอนอยู่เที่ยงหน้าเพิ่นแหละมื้อเช้า เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนะนอนอยู่เที่ยงหน้าเพิ่นนั่นแหละ เพราะว่าฝนตกได้เมื่อคืนนะก็ตกบ่หลายดอกแต่ว่าผ้าบัดมันมันรั่วนะผ้าบัดก็คือ บ่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถ้าโอกาสหน้านะ จะได้ซื้ออุปกรณ์มาอย่างหลายกว่านี้ให้มาตรฐานกว่านี้ บ่ฝนตอนกลางคืนโอ้โหฝนเปียกหมดเครื่องของ นี่ บ่นอนเมื่อคืนนะก็นอนอยู่พุ่นนะเมื่อคืนนะนอนอยู่พุ่นแหละ ที่พักนะใส่นะใส่ยายไม่ได้เขตนั่นแหละมอง อืม ออดพื้นที่อย่ามองแล้วป่า ดินอยู่ดินอยู่ ออดพื้นที่อย่ามองแล้ว ปลาน้อยปลาน้อย โอ้ มองด่างนี้เต็มเลยเด้ เมื่อคืนนี่ยามอยู่ได้เมื่อคืนนี่ ก็
ดูแฮร์ดู กะม่วงบ่
ประมาณ
อ๋อตัวนี้
มีช่องของมัน
โอ้ อากาศเย็นนะชิโน่เจ้าฮะ
ดูปลานิลนี่เลยคือตัวนึง
ปลานิลบ่ เออปลานิลนะถือเลย
โอ้ย
ปลานิลบ่ใหญ่เลย ปลา มองน้อยมันก็ปลาที่มันเหมาะกับมองอ่ะแหละ ถ้าว่าเป็นมองใหญ่ก็
ตะเลง
ปลาอีกแบบนึง
อุ้ยอยากกิน
ก็นี่ซ้ำเลยเฮิมกระเลียเลีย
อ่าเบ็ดจะม่วงไว้ผมกะไว้
นี่เลย
Chạy ôn
ด่างนี่ ด่างที่หนึ่งบัดนี้นี่ โอ้โถ ด่างที่หนึ่ง
และมัดได้ตะเลงหมูกอง
นี่ด่างที่หนึ่ง ถืออยู่นะ ถืออยู่
โอ้ม่วงตะเลง
อันนี้ด่างที่สองบัดนี้
อันตะกัดองค์
ด่างที่สองทางหน้านี่
มันจะประกาศประหารเวลาหมดกองมันจะมันจะกัดตัวประหารจะกัดประหาร
ด่างที่สองทารุ่นพี่น้องมันมีแต่ผักแหน่อันนี้นะคันบ่มีผักแหน่นี่ก็ น่าจะถือกลายกว่านี้เด้อ สังเกตว่าผักที่ถือกมองนะก็จะเอิ้นว่าขี้เถ้าหรืออีหยังสักอย่างนั่นแหละพี่น้องแต่ทางบ้านที่นิยมเอิ้นว่าผักแหน่อยู่พื้นนี่เต็มหมดเลย คันเอาหมดนี่ก็ ยากเขาหญ้านี่นะเขาเอิ้นว่าหญ้าแหน่อยู่พื้นน้ำ นี่นะมันยาก มันบังพื้นที่นะด้านนั้นนะ เห็นบ่ด่างนี่ก็ถือกลายโตเลย มันอาจจะบ่เห็นภาพป้าบางจุดนะมันบัง
วัดออกแน่
มานอยู่ได้พี่น้องก็ถือว่าได้ได้เห็นปลาทึกมองอยู่ แต่ส่วนหลายนี่ก็จะเป็นแต่พวกปลานี่เด้
เรียบแต่ละผู้ม่วงก็แกผู้ม่วงคือแต่ละแต่ละ บ้านบ่ไล่มอง
อืม ตาแต่ไปกินโชตะ
ตาแต่วัน
แกน่ะก็เรียบเลยนี่
อากาศมันอยู่งามในยามเช้า
ได้สุดไกล ตายจังหวัด
งานกะ
ได้สิ รับอยู่บ่คืนนี้
รับ
<laughs> เอ้เจ้าเนาะ หนาวเลยฝนตกเมื่อคืนมาเปียกหมดเครื่องห้องทีมงานเฮา
เจ๊เพื่อนเพื่อนเลย พูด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 
เรือนยามเช้า
แต่กลางตะกมุด
โอ้เป็นมาเนี่ย
นื้อไก่ไก่แล้วก็นี้ก็ครับเดี๋ยวไก่ มันจะก่อยๆนี่ มาด่างนี่บานี้
ที่สาม
ด่างนี่ก็ น่าจะหลายอยู่ได้
ทารุ่นทารุ่น
อ๋อเถอะ ขาวๆนี่แม่นมันได้ฝามันได้นี่เลย ด่างที่สามด่างที่สามบัดนี้
ตาป้องเพลกอ ดวง ดวงมับเลย
บอกลูกเตตานรงที่มายาเนียม
อ่ะทาเลยทาเลย
ปอ ปอโถด่าง ดีนี่นี่
ตัวนี้พวกเจ้า
บัตรอันนี้เขาไปอากาที่คือไก่ก็รักหลาหลังเนี่ย มันก็เปียงลงเบี้ยคือก็ ชูก็บัตรฉลายเหรอ
Tớ aka ko pa.
ทำนายเจิงเจิงหัดปูเลย
หัดปูอันนี้หัดปูนี่
ตรงนั้นนะหัดหัดซี
นี่เลย
หัดปูไกลขนาดตา
กลางดิเลย
เมียหนึ่งเพิ่มไปเลย
ปูรุดอันนี้วะ
มันพูดว่าในบี กาเมียหนึ่งเพิ่ม
เนี่ยไปอาการหัดอาคีนี่ก็พอดีพอดีโอ้ได้
แล้วจังรถอันไหนตีก็ตากอ่ะ
รุดในตะไคร้
เออ
ชุดยอดมาในไกลมา
Mau umang jam ju try rukku.
ปูซุ่มแม่กันนะไม่ไป
เออ
มานี่ได้ด่างนี่ เต็มมันเลย เมื่อคืนก็ด่างได้เลยยามนี่ไล่โตถึงนะ สังเกตจากปลาดี
กายหลอกคือ
เพิ่มกระเลียเลียนี่กำลังโตในได้แบบไหน
มองตะมองอันตะเปียฮอน นกปลา มองตะเลงนะตัวเงาโอ้ชัวโจคนนี้ตะเลงเอ้ย
ที่ ลงไปต้นที่สิ
ประนะใจหลวงเจิงละม่วง เจิง
โอ้เจอหมดแล้ว
เออเจิงมันบาด
มันชุดมันเละไปสิหน่อยไป
เก้าสิบ
เออติดๆใส่เนาะ โอ้ด่างนี่
อายีเจิงบาดาง
ก็เจิงเจิงดอกสบาย
ป้าป้าป้า จี เอ็ม
อู้ด่างนี่
ไปเครื่องไปไปเครื่องไป
อ่ะ
ถอยทับเลยไอ้
ต่อเลย
เออ
มานี่ได้ จอดเรือไปแล้วบัดนี้ฮอดบอนจอดเรือมาฮอดที่พักบัดนี้นี่ท่านผู้ชม มาฮอดที่พักบัดนี้ทางหน้านี่เป็นที่พักเมื่อคืน <laughs> นี่แหละ เครื่องของนี่สังเกตถ้วยหม้อเมื่อคืนนี่กินข้าวจะได้นี่นะ นี่ ป้าป่าบอนที่ทางหน้านี่ ที่พักเมื่อคืนน่ะนอนอยู่นี่แหละเพราะว่าฝนเนาะโอ้ยสังเกตว่านี่ <laughs> บ่นอนนี่บนกองกองไฟ ฝนมาแล้วบ่เอาบ่อยู่เลยได้ฟ้านี่นะ มื้อนี้มื้อหน้าก่อนมีเงินสิซื้ออันผ้านี่ไหมซื้อคักๆก่อนนี้อันนี้มันหัวอันนี้นะ มันบ่แม่นผ้าบัดแท้อันนี้นะ นี่ โอ้
พ่อแม่เยอะไหม
อ่า
สิ
อันนี้ปลาเด้อ ปลาเมื่อคืนอันนี้นะปลา แช่น้ำไว้อันทาเกลือไว้ เครื่องคอง นี่แหละบรรยากาศตอนเช้า สุดยอดบรรยากาศตอนเช้า อันนี้บอลผูกเปทะเลเมื่อคืนนะอันนี้นะ <laughs> เฮ็ดไว้แต่ไม่ได้ใช้งานนะใช้งานครึ่งหนึ่ง แต่ตอนสิบโมงได้ได้ผูกอยู่บัดดึกไปแล้วย้ายที่อยู่บัดนี้ เปียกหมดอันนี้นะนี่มาตกตกแต่งเมื่อคืนนะเกล็ดน้ำฝนนี่มันอังอันนี้นะ โอ้ย นี่แหละบรรยากาศ ย้าย ก็คือเราเก็บเครื่องของเอาไปไว้เฮือแล้วก็จะดังยามแล้วจะได้กู้เมื่อเลยเด้อมื้อนี้นะ กู้เมื่อเลย มีหยังแน่เครื่องของเฮ้ย
ก้นปิด
ถ้วยหม้อนะชิดเอ้ย ถ้วยหม้อเจาะตั้งแต่งานนะเนี่ย เอาอีกหน่อย เรียมาแต่ตาเรียมา เอาเอาพอนั่นก่อน อืม ไปบัดนี้อันนี้ถุงมองเนาะ อ่าถุงชิดลืมไหมบ่ อืม บรรยากาศตอนเช้าโอ้ยเอาเฮ้ยอืม อืม
เชื่อป่ะ
ไปบัดนี้ อ่าสิได้เลาะยามตอนเช้านะ ยามนี่สามด่างแล้วมองนี่ยามไปแล้วสามด่างมองยังยังมีหลายด่างนะสิบสิบกว่าด่างนั่นแหละแต่ว่ามองใหญ่มองน้อยถ้ารุ่นพี่น้องมองใหญ่นี่คาดว่าจะได้ถือป่าพวกปลาใหญ่เด้ มองฮัดแปดฮัดแปดนี่ก็เป็นโลกว่าแล้วถ้าว่าถือนะใหญ่เด้ ไป แต่น้องสิจะกินยัง หอยบ่ บานหอย อากาศตอนเช้าล้างหน้าแล้วทีนี้ไม่ได้ล้างเลยนะ นอนเมื่อคืนนี้รับอยู่ แต่นอนบนที่พักเฮาเฮ็ดอันนี้นะเฮา ตูบเข้มอันนี้นะบ่ได้รับได้เมื่อคืนเลย
เจอตะเลงมอนเลย
ไปนอนบนเทียงไห้เทียงหน้าเพิ่นแหละรับ ก็พอได้รับอยู่
Terang rumah dan gua.
อืม
สวัสดีพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า
ด่างที่สี่บัดนี้นี่ด่างที่สี่ก็เห็นป่าอยู่ได้นี่ได้ สิเลาะยามแบบ ธรรมชาติก็คือป่าธรรมชาติ
แกนากาทำได้กว่านี่เลย
เออ
ม่วงกว่านี่
ดีบ่
เออแกนี้
อากาคันระซำในเกือบผู้ลำจีนเลย
โอ้
อากากันนี่เลยคันก็จะรับ
จิ จิแล้วบ่ราคา นี่เละละมักเนี่ยนะตาเลียด
ป้า
นี่ไรจิ ยังตอนไตรคือ เออ มันกู มันตั้งไงคือ
เออ
โอ้
อากาปั่น อากาม่วง
ยามมองไง
ล้างแบบนี้เลยเด้ <laughs> ตอนเช้าเลย ล้างช่วยหน้าก่อน โอ้ย
ไกรม่วงอยู่นี่
ไก่ม่วง
นี่ โถมันเอา
นี่แต่ม่วงกันนี่แต่
โถมันเอา
บรรยากาศตอนเช้านี่โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวของวิว
ตะลันไหนตะลันไหน
วิวนี่บอกได้เลยว่าวิวงาม นี่
ไปตะลันไปนี่ตะลัน
โดยเฉพาะบอนจุดพูนี่ป๊อสุดยอดบรรยากาศเลยเด้ ด่างที่สี่ด่างที่ห้าบอนด่างที่หกประมาณนี้แหละด่างอันนี้นะหลายด่างแล้วได้ยามมานี่
มันคืออย่าง
อันนี้นะเป็นมองใหญ่อันนี้นะทางไหนยามมองใหญ่ตอนนี้ถ้ารุ่นพี่น้อง มองใหญ่นี่ถ้าว่าทึกนี่ป้าก็ใหญ่ ใส่โลสองโลขึ้นไปโลด นี่
ถือถือเอา
นี่
ไร
ถ้าว่าบ่ทึกก็ถือว่าบ่ได้เห็นนั่นร่องรอยปลาใหญ่ มันมีโอกาสสูงเอ่อมีโอกาสถึกนี่สูงนะถ้าว่าช่วงฝนตก อย่างเช่นเมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่แต่ว่าบ่ตกแห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตกตกกลางๆครับว่าตกแห้งนี่ก็โอ้น่าจะมีป่าโอกาสสิได้เห็นป่าใหญ่นี่สูงนะ ถ้าว่ามีมองลายด่างนะ มองใหญ่นี่ต้องใส่ทุนต้องใส่เงินใส่ซื้อนะ หลายพันอยู่ เพราะว่าราคามันก็ปัจจุบันนี่ก็โอ้แพงเติบเลยมองมองใหญ่ลักษณะนี้นะ บอกกันคันชลีมีเงินนี่ก็จะจะได้ฮุบฮวมมองนี่แหละจะพาหมู่เลาะใส่ในอ่างเก็บน้ำอยู่บ้านนี่ก็ถือว่า เออได้กินอยู่เด้ เห็นเห็นเห็นบางบางคนน่ะใส่ถืออยู่เด้ นี่ มองใหญ่บัดนี้ เปละแล้วพอฝักพอฝัก โอ้
ไม่เนาะเอาไปซื้อปลา
<laughs> คันด่างน้อยนี่เห็นปลาอยู่ด่างใหญ่นี่กันบ่บ่ถือก็บ่บ่ถือหัดจักโตเลย แบบนี้แหละ อืม สังเกตบ่นี่มองเนี่ยมันหัดอิหยังอันนี้เห็นบ่ มันจน หลุมมันนั่นกองพุ่นนะนะนะ นะ เห็น แต่ถือกอยู่เด้คันคันช่วงฝนตกนะถือกอยู่ หลายคนอยากได้แหละมองมองด่างใหญ่แบบนี้นะคันช่วงฝนตกนะ พุ่นแหละเข้าสู่เดือน เดือนแปดหรือเดือนสิบ เดือนที่มันมีฝนหลายๆนั่นแหละเดือนสิบสองพุ่นแหละ เริ่มถอยแล้วเดือนสิบสองฝน เดือนแปดนี่หนักสุดแล้วฝนเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนี่ฝนหลายแล้วก็จะมีฝนดุดุทุกมื้อนี่ โอกาสที่ถึกมองเขาเขาไปนอนป่าเขตนั้นน่ะอยู่อยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำอยู่บ้านชลีนี่ชลีบอกเลยว่า ช่วงนั้นนะจะมีโอกาสถึกสูงได้ประเภทป่า ป่าในเขตนี่นะ มันเป็นย้อนสาเหตุมัน ลอยน้ำหรือว่ามันอยากไปใช่บ่ฮู้นะแต่ว่ามันจะถึกหลายช่วงนั้นชลีแนะนำให้ท่านผู้ชม ใส่ช่วงนั้นถ้าผู้ใดอยากมาหากินในเขตนี้นะอ่างเก็บน้ำอยู่บ้านชลีก็คือ บ้านห้วยอาไก่ในจุดนี้นะชลีย้ำอีกครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจสำหรับคลิปนี้ นี่ มันมีหลายคนนะที่มาหาปลาอยู่ในเขตนี้